สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาสังคมศึกษา หก นะคะ รหัสวิชา สสามสามหนึ่งศูนย์สอง ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าการค้าระหว่างประเทศ เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการค้าระหว่างประเทศก่อนนะคะ การค้าระหว่างประเทศเกิดขึ้นจากการที่แต่ละประเทศมีทรัพยากรธรรมชาติ สภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และความชำนาญในการผลิตที่แตกต่างกัน จึงเกิดการเปลี่ยนสินค้ากับประเทศอื่นๆ และเป็นข้อจำกัดที่ทำให้แต่ละประเทศต้องมีการค้าขายสินค้าระหว่างกัน เนื่องจากแต่ละประเทศนั้นไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าทุกชนิดที่ต้องการเองได้ทั้งหมดค่ะ นโยบายการค้าระหว่างประเทศ หมายถึงกฎ ระเบียบ หรือข้อจำกัดที่ประเทศหนึ่งนำไปสู่การปฏิบัติต่อการนำเข้า หรือส่งออกสินค้า หรือการค้ากับประเทศอื่นๆ ดังนั้นนะคะ การดำเนินนโยบายการค้าของรัฐบาล ประเทศหนึ่ง จึงมีส่วนเกี่ยวข้องและส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศนั้นๆ รวมทั้งต่อการดำเนินธุรกิจของภาคเอกชนนโยบายการค้าระหว่างประเทศ ประกอบไปด้วยสองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรก นโยบายคุ้มกัน เรียกว่า Protective Trade Policy เป็นนโยบายที่รัฐเข้าไปแทรกแซง เพื่อคุ้มครองอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศที่ต้องการปกป้อง ส่วนนโยบายที่สอง นโยบายการค้าเสรี เรียกว่า Free Trade Policy เป็นนโยบายที่ให้มีการค้าได้โดยเสรีเพื่อเปิดโอกาสให้ภาคเอกชน สามารถนำสินค้านำเข้าหรือส่งออกได้โดยไม่มีข้อจำกัดค่ะ การเปิดเสรีทางการค้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทย มีทั้งสองด้านด้วยกันนะคะ มาดูผลดีก่อน ผลดีคือเศรษฐกิจเจริญเติบโต เกิดการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี และการพัฒนาทางด้านฝีมือแรงงาน ส่วนผลกระทบนั้น พบว่าต้องพึ่งพาเศรษฐกิจจากต่างประเทศมากขึ้น นอกจากนี้จะเกิดการครอบงำจากต่างชาติ และส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรม การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ หมายถึงประเทศตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปรวมกลุ่มกัน เพื่อตกลงร่วมมือกันเปิดเสรีการค้า หรือให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรระหว่างกัน โดยยังกีดกันการค้าจากประเทศนอกกลุ่ม วัตถุประสงค์ของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ เพื่อประโยชน์ทางด้านการขยายการค้าส่งผลให้เกิดการขยายตัวและพัฒนาทางเศรษฐกิจ สำหรับบทบาทและความสำคัญนะคะ ทำให้ตลาดขยายตัวโดยมีข้อตกลงระหว่างกัน ปัจจัยการผลิตเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีมากขึ้น ส่งผลทำให้ปัจจัยการผลิตถูกนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่มากขึ้น และเกิดรายได้แก่เจ้าของปัจจัยการผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เป็นการส่งเสริมให้มีการรวมตัวทางการเมืองระหว่างประเทศ ต้นทุนการผลิตสินค้าลดลง มีการผลิตมากขึ้น ทำให้ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยลดลง ส่งผลให้สาขาเศรษฐกิจอื่นๆขยายตัวตามไปด้วย เรามาดูลักษณะของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจกันนะคะ ลักษณะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจหมายถึงการจัดทำข้อตกลงเพื่อแลกเปลี่ยนสิทธิพิเศษทางการค้า ทำข้อตกลงร่วมกันที่จะลดอัตราภาษีศุลกากรให้กับการนำเข้าสินค้าจากประเทศในกลุ่ม ตามการเจรจาตกลง มีการลดอัตราภาษีศุลกากรระหว่างกัน หรือยกเลิกข้อจำกัดทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากร แต่ยังเรียกเก็บภาษีศุลกากรจากการนำเข้าสินค้าจากประเทศนอกกลุ่ม ในอัตราที่แต่ละประเทศกำหนด ลักษณะของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจมีทั้งหมดอยู่ ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง เขตการค้าเสรี เพื่อยกเลิกอุปสรรคทางการค้า และยกเลิกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีอื่นๆ และข้อจำกัดทางการค้าของระหว่างประเทศสมาชิก สมาชิกมีอิสระเต็มที่ในการตั้งอัตราภาษีเรียกเก็บในระดับที่แตกต่างกันจากประเทศนอกกลุ่ม สอง สหภาพศุลกากร เหมือนเขตการค้าเสรี โดยประเทศสมาชิกต้องตกลงกันยกเลิกการเก็บภาษีศุลกากร และมาตรการจำกัดสินค้าอื่นๆ ระหว่างกันเอง ประเทศสมาชิกแต่ละประเทศจะมีข้อตกลงเรื่องการกำหนดอัตราภาษีขาเข้าจากประเทศนอกกลุ่มในอัตราเดียวกัน สาม ตลาดร่วม มีลักษณะเหมือนสหภาพศุลกากร แต่เพิ่มเงื่อนไขว่าปัจจัยการผลิตภายในกลุ่มก็สามารถเคลื่อนย้ายได้โดยเสรีในระหว่างประเทศสมาชิก สี่ สหภาพเศรษฐกิจ มีการกำหนดนโยบายทางด้านเศรษฐกิจร่วมกัน เช่น นโยบายการเงินและการคลัง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ห้า สหภาพเหนือชาติ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับที่สูงที่สุด โดยรัฐบาลของแต่ละประเทศ ต่างสละอำนาจอธิปไตยของตน เพื่อให้ส่วนรวมตัดสินใจ กำหนดนโยบายต่างๆร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆ สหภาพยุโรป The European Union หรือ อี ยู เป็นกลุ่มประเทศที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างกระแสและทิศทางทางการเมืองความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมของโลก เป็นหนึ่งในสามของศูนย์กลางเศรษฐกิจโลก รวมทั้งเป็นประเทศของบรรษัทข้ามชาติที่ไปลงทุนในประเทศต่างๆ มีการรวมกลุ่มครั้งแรกเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สมาชิกที่ก่อตั้งมี หก ประเทศ ได้แก่เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ ฟื้นฟูอุตสาหกรรมทางเศรษฐกิจเฉพาะถ่านหินและเหล็ก ในปี สองพันห้าร้อย ได้ร่วมมือก่อตั้งประชาคมเศรษฐกิจยุโรป มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันความขัดแย้งและการทำสงครามระหว่างประเทศ วางรากฐานความร่วมมือระหว่างประเทศในยุโรป เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น โดยในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้รวมเป็นสหภาพศุลกากรเรื่อยมาจนเป็นตลาดเดียว ซึ่งเป็นตลาดร่วมยุโรป ปัจจุบันมีรัฐสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศ นโยบายทางเศรษฐกิจที่สำคัญ หนึ่ง นโยบายการค้า ยกเลิกภาษีศุลกากร มาตรการจำกัดปริมาณ ดำเนินการปรับพิกัดอัตราภาษีศุลกากรระหว่างประเทศสมาชิก ให้เป็นอัตราเดียวกัน และยกระดับการรวมกลุ่มจากสหภาพศุลกากร เป็นตลาดร่วมหรือตลาดยุโรปเดียว สอง นโยบายการเกษตร เป็นนโยบายสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสินค้าทั่วโลก โดยมีการค้าสินค้าเกษตรเสรีภายในกลุ่ม ให้มีสิทธิพิเศษแก่ประเทศสมาชิก ได้รับผิดชอบด้านการเงินร่วมกัน มีการกำหนดราคาประกันสูงกว่าราคาตลาดโลก และเก็บค่าธรรมเนียมจากสินค้าขาเข้า เพื่อป้องกันไม่ให้เข้ามาแข่งขันกับสินค้าในประเทศ สาม นโยบายการเงิน มีการสร้างหน่วยเงินตรายุโรป ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประเทศสมาชิกทั้ง สิบเอ็ด ประเทศ ได้ตกลงใช้สกุลเงินยูโร ในธุรกรรมทั่วไป และเริ่มใช้ธนบัตรและเหรียญกระสาบยูโร เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา ภาระงานในชั่วโมงนี้นะคะ ใบงานที่หนึ่ง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง หนึ่ง การค้าระหว่างประเทศหมายถึงอะไร สอง การค้าระหว่างประเทศมีสาเหตุจากปัจจัยใดบ้าง สาม การค้าระหว่างประเทศมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ให้นักเรียนส่งงานตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยนะคะ ใบงานที่สอง ให้นักเรียนบอกข้อดีและข้อเสียของนโยบายการค้าระหว่างประเทศแบบเสรีและแบบคุ้มกัน ลงในกรอบที่กำหนดให้ อย่าลืมส่งงานตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ก็จบกันไปนะคะสำหรับเนื้อหาในชั่วโมงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเจอกันใน อี พี ที่สองค่ะ ในเรื่องของกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆว่าจะมีกลุ่มไหนอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน